สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงค่ำของมื้อวันที่ 24 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสกนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะตัวเลขของปู่วัดป่าอุดร ซึ่งปู่เราได้โทรมาช่วงค่ำเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเช้ามื้อนี้แอดบ่ว่างเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะ ตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
จ้ามื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขคือเก่ากำไปจักหน่อยเนาะค่ะ ปู่เนาะมื้อนี้
โอ้ยขาดตาเศร้าเนาะปู่ฝันว่าสิลงให้ตาเศร้าเนาะ
โอ้ยขะหน่อยกับ <laughs> มีธุระไปงานศพอัน
โอ้ยสิลงให้ตาเศร้าเลยอันเลขฝัน อันว่าเลขฝันนั่นนะก็เลยอันอ้าวคือเป็นจังสี่เนาะบัดนี้ฝันเห็นนั่นที่หม่องปู่ปอเพิ่นเคยแบ่งให้งวดนั้นมันออกตรงๆเลยนะ
จ้า อ๋อค่ะปู่
เพราะว่าเห็นทีตัวนั้นมันสิเป็นสางวดนั้นนี่งวดนั้นห้วยว่าเห็นสาแล้วก็มีสองคนนั่นห้วยนั่นงวดนั้นตีเอาเจ้าที่สองที่สองเลขออกมา43โอ้ยผู้เสียดายว่าซั่นยังวะ
เอ้าก็จังปู่เคยเว้าไอ้อยู่นะคะว่าที่ฝันเห็นสาตะกอนงวนปุ่นเนาะ
แม่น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 นี่ล่ะปุ้มปูเป็นที่มองที่ผู้พอเพิ่นแบ่งให้นี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่แต่ที่นั่นนี่แต่เก่านี่มันมีสาอยู่หั่นวันนี้เพิ่นเลยถมแล้วนะ
จ้า
วันนี้มันไปฝันเห็นสาอีกวันนี้กันสาหน่วยบักใหญ่กว่าเก่ายาวกว่าเก่าพุ่นน่ะบัดนี้
จ้า
แต่ว่าบัดนี้มียายอันนึงที่อยู่ข้างหั่นแล้ววันแง่ที่มาบัดนี้แง่ที่มากินจนว่าฮอดเครื่องพี่แม่ยับลักแดนแม่
จ้า
ยับลักแดนมาแต่ว่าเราตายแล้วล่ะยายนี่ก็เลยเราจังไดยังไปอยากมาแย่งที่ปานนั้นนะแต่ว่าในความฝันดอกว่าอันนี้ในความฝันว่าแม่นจริงดอกกันเพราะว่าเราไปปักหลักเอาเครื่องสาพี่ว่านี่แม่
ค่ะ อันนี้ฝันเป็นบ่ครับปู่นี่ไม่ฝัน
ฝันแต่ว่าเลขตัวนี้นี่จำได้เลยว่าฝันเห็นสาหน่วยนี่กับนี่มันสิออกตัวนี้เลยจังซี่นะ
อ๋อค่ะ
วันนั้นมันออกมาตรงๆเลยปูเนาะยังสิตายอยู่
ค่ะปู่
ยังว่าอยากให้ลงเอฟซีเพิ่นเห็นนั่นล่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเลขฝันแล้วนะฝันบ่ลงฝันผิดพูดจังนึงมันว่าเอาเลขฝันปูน้ำนางสินะ
ว้ายเลขฝันปูนตัวคิว
โอ้ว่าหนึ่งหันก็กันตามบักต้องสามหน่วยก็เต็มๆนี่แล้วนะ30เนาะ
ค่ะปู่
ก็มาได้โค้งสุดท้ายกัน530นั่นนี่ก็ยังเข้าอยู่
จ้า
อันบนก็ได้572ก็ห่วยกันแม่นว่าโอ้571 471 กันแม่นว่า 72 แล้วก็บ่ว่าตัวเก่าเนี่ยมันเต็มๆหมดแล้วทั้งบนทั้งล่างเลย
จ้า ค่ะ
ให้ว่าเพิ่นก็ให้คักอยู่ได้อยู่ปุ้มปูอยู่วัดนี่ก็ได้
ค่ะปู่
แต่ว่าอันนี้เพิ่นฝันเห็นอยู่บ้านปู่เพิ่นบัดนี้สา ที่หม่องผู้พ่อแม่แบ่งให้นะ
จ้า
มันเป็นหม่องหันเพิ่น เคยให้เพิ่นฝันเห็นแล้วมันจะแม่นโลดจังซี่แหม
ค่ะปู่
ปู่ก็เลยว่าโอ้ยอยากลงให้แต่เช้าอยากให้ FC เพิ่นเห็นกันโยมเพิ่นบ่ว่างบัดนี้
จ้า
ไปตุลาฮอตมาบ่
ของก็มาวันหนึ่งหั่นล่ะค่ะปู่
โอ้ยแต่ว่าสิได้ลงแต่เช้าให้ FC เพิ่นเห็นดอก
จ้า
ปู่ฝันว่าเห็นสานี่มันจะเคยออกตรงๆอ่ะนะปู่ละปู่จำตัวเลขได้พร้อมนะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนั้นมันออกเลขล่างเนี่ยแต่ว่างวดนี้จะสิเป็นบนเป็นล่างก็บ่รู้คือกันเด้
ค่ะปู่
แต่ว่าปู่ก็ให้เป็นแนวทางไว้เพราะว่าฝันเห็นจังซี่มันเคยออกจังซี่นะก็เลยสิอยากบอก FC เพิ่นนำนะ
จ้า
เพราะว่ามันฝันเห็นสาหน่วยนี่มันเคยออกนะ
ค่ะ
แต่ว่า งวดนี้นี่ ปู่กับมั่นใจครับอยู่กันฝันเห็นจังซี่มันจะแม่นจังซี่นะ
จ้า
เอาลงตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขก็บ่หลายตัวหรอกกันฝันเห็นสาหน่วยนี่มันจะออก เดี๋ยวปู่เขียนไว้อยู่ เดี๋ยวลงมึงก่อนเพราะว่ามันเขียนนั่นเขียนไว้ตารางอยู่
จ้าปู่
บอกมันบอกอยู่ตรงๆ เดี๋ยวเอาอันนั่น ตัวเลขไว้ว่าปู่เขียนไว้อยู่นะเขียนไว้ย่านลืมนะ
จ้า ค่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี่จะบาทกันอยู่ตารางจะบาทกัน
จ้าปู่
เขียนไว้ย่านลืมตัวนี้ฮะเจ้า ผมจะเข้ากันหัวเมียแล้วอันเขียนไว้แล้วบ่อันนั่นมันสิลืมมึงสินะ
ค่ะ
ต้องเขียนไว้ บ่หลายตัวหรอก เลขฝันมันบ่หลายตัว บ่คือเลขกันนั่น
จ้า
บ่ผู้จำได้พร้อมมึงสินะ
ค่ะ
แต่ว่ากันอยู่ในห้องไปจะกล้องเนี่ยเดี๋ยวตั้งนึงเขา
ก็ได้ยินอยู่เด้ค่ะปู่แต่อยู่ในห้องก็ได้ค่ะ
เอ๊ะ เป็นยังไง
ได้ยินอยู่ค่ะ
จออยู่ปุ่นมันจะชัดกว่ากันกันหรอวะ ฝนตกแห้งที่อยู่ปุ่น
ก็ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่ค่ะปู่
โอ้ยังอยากรบกวนแน่วะจี
จ้ามันเป็นสังกะสีไหมค่ะปู่
เดี๋ยวจักนาทีแล้วล่ะ
5 นาทีแล้วค่ะปู่
เอางวดนั้นมันออก43ตรงๆเลยเด้อ
ค่ะ
43วันนี้แม่ใหญ่อันนั้นเรามาหยับเอาทีวันนี้ เราเอาหลักแดนมาปักปูบัดศูนย์วันนี้
จ้า
ศูนย์ในเรา ศูนย์ในเรานะว่าป้าจะมาแย่งเอาทียังไงจะมาปักหอดกลางสวนจังทีนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ แต่ว่าอันนี้ตัวนี้บ่ท่านได้รู้ว่ามันเสียจังไหนเด้อแต่ว่าตัว43นี่ฝันเห็นตานี่มันออกตรงๆเลยดิ
ถ้าฝันเห็นสาหน่วยนี่ออก43ตลอดเลยบ่ค่ะปู่
แมนแมนแมน
ค่ะ
มันจะเป็น43แต่ว่าคันเฮาจับสามตัวเอาเป็นจังซี่ก็ได้เอา343จังซี่ก็ได้
จ้า ค่ะปู่
จับสามตัวนี่เป็น343มาเดือนมาสามตัวเนาะ
จ้า
แต่ว่าสองตัวนี่เอา4334เด้อ
จ้า
แล้วก็อันแม่ใหญ่นั่นเราแย่งที่มาปู่บัดศูนย์ให้เราบัดนี้แต่ว่าแม่ใหญ่นี่เราตายแล้วเด้
ค่ะ
คันว่านั้นมันอาจจะเป็น4004เด้อ
อืม4004เนาะค่ะเนาะ
เออ4004แล้วก็มันก็ตรงกับเลขเก้าปู่ตามหวดบางเงินพร้อมนะ
แม่นค่ะ
ที่ปู่ฝันว่าเพิ่นขันตักน้ำมันว่าปู่เอาปู่เลยตีเป็นเพิ่นเป็นเก้าเก้าวันนี้ปู่ว่าขันมันก็ต้องเป็นศูนย์ปู่ว่าน้ำมียิ่งก็ต้องเป็น4 4004คันมันตัดเหรียญบางเงินมันก็ผิดแต้มหนึ่งเนาะมันออก 30เนาะ
จ้า ค่ะ
แล้วเอาวันนี้เพราะว่าวันนี้ฝันเห็น แล้วเจ้าเพิ่นมาแย่งที่นี่ปู่ว่ามันสิบ่เป็นลางบ่เหรอ มันสิเป็นลางได้พอเพิ่นมาปักแย่งเอาทีอยู่กลางแปะกลางสาพี่แหม
จ้าปู่
เอาละแดนมาปักเอาแย่งเอาป้าย่ายนี่จังได๋มาปักเอาลักแดนฮอดเครื่องสาพี่มันโกสูนว่าซั่นบัดนี้
อืมจ้า
จังได๋มาหันแย่งเอาทีปานนี้แต่ว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยเด้เพิ่นตายได้บ่แม่นปีสองปีแล้วบ่
จ้า
แต่ว่าทีมันติดกันดีๆบัดนี้ทีกับเรานั่นน่ะ
ค่ะ
ทีมันแดนกันปานความจริงเลยนะฝันไหม
อืมค่ะปู่
ฝันว่ามันปานจริงเลยนะ
ค่ะ
เราก็จำได้พร้อมจังซี่นะผู้ว่าจิตแม่นก็คักละงวดนี้ซะนี่
จ้าปู่
เอานี่ล่ะคันแม่นนั่นก็ดี อาจจะเป็นลางนะผู้ว่าเพราะว่าเรา เอาเสามาคนฝังจุดที่ดินหมองแย่งเที่ยวทียับออกมาจาก แดนเป็นห้วยเป็นตังว่าบักเครื่องสาพี่ไหม
จ้า
ป้าย่านี่มันขี่งกแต่เรามันว่า
<laughs> ในฝันที่ว่าไม่เพิ่น
แย่งเอาที กลางสาพี่ไหม
จ้า
อยากได้ของคนก็จะมาอยากได้ก็จะศูนย์มาซั่นมาเนี่ย
มีศูนย์อีกกลางหลังวันนี้ค่ะปู่
จังว่าล่ะผู้ว่ามัน4004ล่ะว่ายายนี่เราตายแล้วเด้ก็สิเป็นนั่นล่ะเราก็เป็นนักผู้หญิงแม่นบ่ล่ะ
จ้า ทำแล้วค่ะ
แล้วก็เราก็มาอันแย่งเอาทีนี่ผู้ว่ามันสิบ่เป็นลางบ่ซะนี่
จ้าปู่ แล้วมันเป็นเลขตัวเก่าของปู่พร้อมนะค่ะตัวนี้นะ
แต่ว่าจะลืมล่ะฮะแต่มันเป็น8ตัวทั้งเครื่องก็ได้3กับ8เป็นตัวเดียวกันเด้
อ๋อแมนอยู่ค่ะปู่
ฮะจะเอาไว้2คู่นำก็ได้
จ้า
8 4 3แล้วก็3 4 3บางทีก็ได้เพราะว่า8กับ3มันตัวเดียวกันเนอะ
จ้า
เอาไว้จัก2คู่ก็ได้3ตัวน่ะ
ตัวสามคู่343กับตัวใดอีกนะคะปู่
3 4 3แล้วก็8 4 3ตัว
โอ้843ค่ะปู่
8กับ3มันตัวเดียวกันก็ว่าเด็กทั้งๆนี่กันตัดเด่น2ตัวกับ4 3 3 4
จ้า
แต่ว่าตัวนี้40นี่ก็4004ปู่ยันมันลางว่ะ เพราะว่าเรา
ค่ะปู่
เอาเสาไป ปักตั้งว่าอันไกลเดียนแล้วมาตั้งว่าเครื่องสาแม่ป้าถูกปู่กับศูนย์กันใหญ่ห้าเนี่ยมันจากได้ของคนทางแน่แท้ว่าแต่หรอก
จ้า
ฝันจริงแล้วนี่แม่
ค่ะปู่
ว่ามันสิบ่มาคักบ่แต่นี่
จ้า
นี่ละเอานั่นเดี๋ยวลงไอ้ที่มันเห็นนั่นก็ได้นี่เลขฝันปู่ฝันอย่างเดียวมันฝันคักกว่านี้ผู้ว่ามันสิบ่แม่นอยู่บ่แต่นี่
ค่ะปู่ได้ค่ะ
แต่ว่าตัวอันตัวปู่บอกมันเป็น13ด้วยเนาะ
13ค่ะปู่
13ตัวนั้นมันก็แต่ว่าเขาลงแล้วเนาะ
53กับ13
อันนั้นลงแล้วก็เป็น
ค่ะ จ้าปู่
อันนี้เขาเป็นฝันเด้อ
จ้า
นี่เลขปู่ฝันเอาไกลได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่
เอาไอ้ FC เพิ่นมีโชคมีหมันนำปู่สุผู้ทุกคนเด้อ
จ้าปู่
ผู้เพิ่นถ่ายติดตามก็ได้นี่ล่ะเลขฝันปัจจุบันฝันหลายเที่ยเด้อเพิ่นว่าอันนี้คือฝันไว้นี่แต่นี้ก็ได้อยากบอกกันล่ะจะเฝ้าลงให้เพิ่นเห็นนะ
จ้า
เอา ไอ้มีโชคมีหมันสุผู้ทุกคนทั้ง FC เด้อ
จ้าปู่
เราได้จับเงินแสนเงินล้านสุผู้ทุกคนเลย วิทย์หนี้วิทย์สินสุผู้ทุกคนวันที่หยังก็ล่ะบัดนี้
วันที่1 กรกฎาคมค่ะปู่
เอาวันที่1 กรกฎาคมมีโชคมีหมันสุผู้ทุกคนได้จับเงินแสนเงินล้านสุผู้ทุกคนเด้อ
จ้าปู่
เอาเจริญพรเจริญพร
ขอบคุณนะคะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะคะ ปู่โทรมากลางเลิกเลยนะคะมาบอกตัวเลขซึ่งปู่แล้วฝันนะคะได้ตัวเลขมาดังนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าฝันแบบนี้ตัวเลขต้องมาจังสี่ตลอดเลยนะคะปู่แล้วบอกนะคะได้มาเป็น 343 นะคะ 843 นะคะ แต่ว่าตัวเลขเม็ดเดียวที่ปู่เราให้คือ 43 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ 43 เม็ดเดียวนะคะ อันนี้ปู่เราใส่หลักร้อยให้เป็น 343 แล้วก็ 843 เนื่องจากว่า 3 กับ 8 เป็นตัวเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วก็เลขล่างนี่ 4004 เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นนำกันสุขุสุขคนนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ